สวัสดีค่ะทุกคนคะมาพบกับครูต่ายนะคะ ตอนนี้ก็ได้ทำการติวเสร็จแล้วในวันอาทิตย์นะคะ ก็ยังไงขออนุญาตไม่ใส่ตัว face shield เนาะเพราะว่านี้ใส่มาทั้งวัน <laughs> นะคะ รู้สึกว่า ต้องทนกับสภาพนี้นะคะ แต่ก็ดีกว่าใส่หน้ากากเพราะว่าทำให้เรา พูดได้สบายขึ้นนะคะ ขออนุญาตถอด face shield นะคะอ่ะจริงๆแล้วมาเจอกับครูต่ายวันนี้นะคะ พูดไปแล้วยังไม่พอใช่ไหมคะ คือยังไม่หนำใจนะคะ จริงๆก็ต่ายอยากจะมา ด้วยความที่ว่าต่ายเป็นติวเตอร์ต่ายนะคะอ่าเป็นอย่างนี้แหละ คือติวมาตั้งแต่ตอนเรียนจบใหม่ๆนะคะ ก็สอนมาทั้งหมดประมาณปีนี้ก็ปีที่สิบแล้วนะคะ <laughs> อย่าถามอายุค่ะหยาบคายนะคะ ถามว่าการติวเนี่ยติวเตอร์เนี่ยหน้าที่ก็คือจะมีหลายแบบนะคะ อันดับแรกคือเราจะต้อง ลืมบอกไปว่าคลิปนี้ฟังกันดีๆนะคะ มีเทคนิคในการแนะนำการติวภาษาอังกฤษแบบว่า ทำให้คุณเก่งขึ้นสำคัญมากเลยนะคะเนี่ยสำคัญกว่าวิดีโอเต้นของดิฉันอีกนะคะ เอ่อจะบอกว่า ภาษาอังกฤษเนี่ยการที่จะเรียนให้เก่งหรือไม่เก่งหนึ่งสำคัญเลยคืออยู่ที่ใจ ถ้าเราใจรักนะคะ รักในสิ่งที่เราเรียนรักในสิ่งที่เราทำเราไม่แอนตี้เราไม่ได้มีความคิดที่ลบกับสิ่งที่เราเรียนน่ะมันจะทำให้คุณมีความสุข แน่นอนว่าคนที่เรียนภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เก่งทุกคนใช่ไหมคะ พื้นฐานก็ไม่ได้มีดีทุกคน แต่ว่าสิ่งสำคัญที่เรามีคือการฝึกฝนและก็ขยันได้ ต่ายก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบภาษาอังกฤษ แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่แบบว่าเก่งอะไรมาก เป็นคนที่ขยันมากกว่า เลยทำให้เรามีพื้นฐานที่ดีใส่ใจแล้วมันเก็บประสบการณ์มาเรื่อยๆอะค่ะ มันเลยสามารถทำให้ไปถ่ายทอดให้คนอื่นได้ ทำให้คนอื่นเขาดีขึ้นนะคะ ก็เลยอยากจะบอกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยวิธีการฝึกมีหลายอย่างนะคะ ด้วยการที่ว่าต่ายเรียนเอกอังกฤษต่ายก็จะโดนฝึกมาเยอะนะคะ ภาษาอังกฤษอันดับแรกหนึ่งคือเราจะต้องฝึกเรื่องของโครงสร้าง grammar อ่านะคะ grammar present past future อะไรหลักๆเนี่ยมันมีหลาย tense สิบสอง tense แต่ว่าคุณค่อยๆเก็บไปละกันนะคะตายบอกตรงๆเลยว่าตอนอยู่ม หกนะคะตอน entrance ตายจำโครงสร้าง ของ tense grammar บางอันไม่ได้เลยนะคะ ไม่อายเลยขอบอกตรงดีกว่า แล้วพื้นฐานตอนนั้นคือ speaking คือ ประโยคต่อประโยคอะคือเราไม่สามารถที่จะพูด converse อะไรให้มัน ได้แบบจริงๆจังๆที่จะคุยกับชาวต่างชาตินะคะ แต่พอเรา มาเป็นติวเตอร์เราไม่ได้ เราต้องแม่น ผิดไม่ได้นะคะ คือไม่ควรจะผิดนะคะ แล้วก็ สิ่งสำคัญเลยที่อยากจะสร้างแรงบันดาลใจคือ หนึ่ง ให้ชอบภาษาอังกฤษนะคะ อย่าเพิ่งเกลียดมันเพราะว่ามันสำคัญมาก ตอนนี้ภาษาอังกฤษสำคัญมากๆกับการทำงาน คุณมีโอกาสได้งานทำไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไร คุณจะเป็นวิศวกร คุณจะเป็นนักบัญชี คุณจะเป็นพนักงานฝ่ายบุคคล ถ้าคุณมีทักษะในเรื่องการงานคุณที่โอเคเด่นอยู่แล้ว แล้วคุณได้ภาษาอังกฤษอยู่แล้ว มันเสริมให้คุณแบบ high higher higher คือแบบก้าวหน้ามากอะแล้วก็ คะแนน TOEIC ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่วัดนะคะ หลายๆบริษัทก็จะแบบให้พนักงานไปสอบคะแนน TOEIC เพื่อเอาคะแนนทางด้านภาษาอังกฤษเนี่ยมาเป็นเงินรางวัลนะคะ ก็เป็นอะไรที่สนุกสนานนะคะ ภาษาอังกฤษหนึ่งนะคะ ที่อยากจะฝึกตัวเองให้เก่งคือเปลี่ยนตัวเองจากการที่เราชอบฟังเพลง เช่น ชอบฟังเพลงไทยใช่ไหมเปลี่ยนเป็นเพลงภาษาอังกฤษ แล้วก็พิมพ์คำใน Google นะคะ อาจจะพิมพ์คำว่าสมมุติแต่ชอบฟังเพลง My Love พิมพ์เข้าไปแล้วก็พิมพ์คำว่า L Y R I C S lyrics นะคะ ก็คือการเปิดวิดีโอ YouTube แต่ว่าไม่ได้ดูเป็นมิวสิกวิดีโอ จะดูเป็นแบบว่าฟังเพลงเป็นเนื้อเพลงคาราโอเกะขึ้นมา ให้เริ่มจากเพลงช้าก่อน เพราะว่าเพลงช้าเนี่ยเวลาที่เราฟังแล้วรู้สึกว่าภาษาอังกฤษเขาจะออกชัดมากและง่ายมาก พอเราฟังเพลงช้าปุ๊บค่อยๆซึมไปเออเริ่มเก่งขึ้นเก่งขึ้นใช่ไหมคะ ก็อาจจะเป็นเพลงเร็วอ่าเพลงเร็วเพลงแรปอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็การดูหนังก็สำคัญ เปลี่ยนเป็นซาวด์แทร็กภาษาอังกฤษนะคะ อย่าดูภาษาไทย <laughs> นะคะ ไม่ได้ช่วยอะไรนะจ๊ะ ไม่ใช่ละครหลังข่าวนะคะอ่าแล้วก็ grammar ก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของเพลงอาจจะได้เรื่องการฟัง หนังอาจจะได้เรื่องการฟัง แชทอ่า chatting นะคะ แชทให้เป็นประโยชน์นะจ๊ะ ไม่ใช่แชทหาคู่นะจ๊ะดูในเมื่อก่อนจะเป็นพวก Yahoo เอ็ม เอส เอ็น ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้ก็น่าจะมีพวกโปรแกรมที่มันน่าจะมีแชทคุยกับเพื่อนต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย How are you today? uh, I'm fine, thanks. Good evening. Nice to meet you too. เป็นบท conversation ที่ทำให้เรามีความมั่นใจในการคุยกับเขานะคะ สร้างความมั่นใจจากการ chatting แล้วก็มันช่วยเช็ค grammar ไปด้วยบางครั้งเราแชทผิดเนี่ย ต่างชาติก็ใจดีช่วยเราแก้ไขใช่ไหมคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือหนังสือ Converse ก็สำคัญ อ่า เดี๋ยวนี้มี conversation ที่ทำให้อ่านแล้วน่าสนใจอ่ะ เป็นฉบับการ์ตูน เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างน้อยเป็น basic conversation พื้นฐาน เจอหน้าชาวต่างชาติ greeting ทักทาย แนะนำตัวเอง introduce yourself นะคะ Hello Mister Mark this is Di nice to meet you too okay อ่า อะไรอย่างเงี้ย คือต้องแนะนำตัวได้อะไรได้เป็นพื้นฐาน หรือแม้กระทั่งชาวต่างชาติเขามาถามทางนะคะ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที เราบอกได้เราก็ภูมิใจใช่ไหมคะ คนไทยเนาะ Welcome Thailand นะคะ จะบอกว่าภาษาอังกฤษก็ไม่ยากนะคะ ถ้าคุณเริ่มจากวันนี้นะคะ ค่อยๆฝึกขนาดต่ายเรียนจบมาแล้วนะคะ สอนมาสิบปี ดิฉันนี่ยังต้องฝึกอยู่ทุกวันเลยนะคะ Public Relations Speaking เนี่ย ดิฉันจะต้องพูดทุกวัน อ๋อ พูดทุกวันเนี่ย แนะนำว่านะคะ เอ่อ ให้ทำเป็น เป็นสมุดเล่มเล็กๆก็ได้ ถ้าอยากจะฝึกพูดภาษาอังกฤษก็คือทำเป็น calendar วันนี้เขียนเลยวันที่นี้นะคะ วันนี้ตื่นมาทำอะไรบ้าง เจ็ดโมงเช้าอ่า เขียนเป็นภาษาไทยก่อน ตื่นนอน แปดโมงทานอาหารเช้าใช่ไหมคะ เก้าโมงดูการ์ตูน <laughs> สมมุตินะคะ สิบโมงช้อปปิ้ง สิบเอ็ดไปดูหนังใช่ไหมคะ แล้วเราก็ลองเอาพวกนี้มาฝึกเป็นพูดภาษาอังกฤษเช่น Hi everyone, okay, today I would like to inform you about my routines. Okay, today at seven o'clock I just wake up and then eight o'clock I eat my breakfast. Then nine o'clock I take a bath. ten o'clock I have to meet my friends uh, to visit about uh, something. Okay, and then at lunchtime, my lunchtime is around at noon. Okay, I really enjoy it about the, my lunch at Fuji นะคะ สังเกตไหมคะ มันจะมีอะไรให้เราพูดให้เราเล่นได้เยอะ แล้วก็อีกอันนึงที่ต่ายพยายามฝึกตัวเองคือหาของรอบตัวนะคะ อย่าไปเอาของคนอื่นนะคะ ไปขโมยเขายังไม่เอานะคะ เช่น เราเจอหนังสือเล่มหนึ่ง หรือสิ่งของเป็นปากกาหรือเป็นอะไรก็ได้นะคะ สมมติให้เวลาคุณขายของนะคะ หนึ่งนาทีคุณจะแนะนำยังไง เช่นปากกานี้สีสวย อยากจะขายสินค้านี้ให้เพื่อนนะคะ คือตอนเรียนมหาลัย Public Speaking ก็จะประมาณเนี้ย ให้ออกมาพูดให้ออกมา present นะคะ แล้วก็เป็นไงคะ รู้สึกว่าเราจะเริ่มดีขึ้นนะคะ วันที่ฉันติวเสร็จแล้วนะคะ ที่ฉันจะขับรถบึ่งไปอ่อนนุชแล้วล่ะค่ะ <laughs> Drive safety นะคะ แล้วก็ไม่ลืมที่จะ wear face shield นะคะ หน้าดิฉันเริ่มซีดแล้วค่ะ ลิปสติกไปหมดแล้วนะคะ เอาออกก่อนก็ได้ค่ะ เออวันนี้จะไปฟังเพลงแก้วปิ้งไก่ <laughs> นะคะ อันนี้ต่ายปิ้งหมูอ่ะไม่ใช่นะคะ ไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการที่เรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะ อย่าทิ้งมัน ค่อยๆฝึกมันทุกวันนะคะ เพราะว่ามันจำเป็นในการสื่อสารการทำงาน ตอนนี้ภาษาที่สามถ้าเกิดใครได้เนี่ยก็จะดีมากเลยนะคะ ภาษาจีนญี่ปุ่นเนี่ย โอ้โห ได้ทั้งอังกฤษคู่กับจีน อังกฤษคู่กับญี่ปุ่นนะ เงินเดือนหายเชียวนะคะ จะบอกให้ แต่ว่าดิฉันเนี่ยอยากเรียนอินเดียนะ ภาษาอินเดีย <laughs> ไม่เอาค่ะ แค่นี้พอนะคะ แค่นี้ก็ปวดหัวอยู่แล้ว บ๊ายบายค่ะ ไว้มาคุยใหม่นะคะ พูดเยอะใช่ไหมเราเนี่ยฮะ <laughs>